สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่น้องไทเกอร์นะคะก็จะมาพูดถึงนะคะ ระบบเลขฐานที่ใช้ในคอมพิวเตอร์นะคะ เลขฐานที่ใช้ใน คอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะมีระบบ เลขฐานสองนะคะ แล้วก็ระบบเลขฐานแปด ระบบเลขฐานสิบ แล้วก็ระบบเลขฐานสิบหกนะคะ ระบบเลขฐานสองนะคะ ก็จะมี นะคะ มีศูนย์กับหนึ่งนะ มีศูนย์แล้วก็มีหนึ่ง นะคะ ก็คือถ้าอธิบายนะคะ ก็คือจำนวนหลักนะคะ ก็จะมีอยู่สองหลัก นะคะ มีศูนย์แล้วก็หนึ่งจะเป็นระบบเลขฐานสองนะคะ เลขฐานแปดนะคะ ก็จะมี เลขนะคะจำนวนหลักก็คือ จะมีศูนย์นะคะ ศูนย์ ไปจนถึงเจ็ด แต่ว่าจำนวนหลักมีอยู่แปดหลักนะคะ ก็คือเริ่มจากศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขฐานสิบนะคะ เลขฐานสิบจะมีจำนวนหลักอยู่สิบหลักนะคะ แต่ว่าจะเริ่มจากศูนย์ ศูนย์ ถึง เก้านะคะ อันนี้จะเป็นระบบเลขฐานสิบ ก็จะเริ่มตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลขฐานสิบ ทีนี้นะคะเรามาดู จำนวนนะคะ ระบบเลขฐาน สิบหกนะคะ ระบบเลขฐานสิบหกนะคะ ก็จะมีจำนวนอยู่ที่ สิบหกหลักนะคะ จะมีอยู่ที่สิบหกหลัก อ่านะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ ก็คือเริ่มตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะคะ ศูนย์ ถึง เก้า นะคะ แล้วก็ A ถึง F นะคะ A ถึง F อ่า ศูนย์ถึงเก้านะคะ ก็จะมีเริ่มตั้งแต่นะคะ เริ่มตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ต่อด้วยนะคะ A ถึง F นะคะ ก็คือ A A B C D E แล้วก็ F นะคะเอ่อ A เนี่ยก็จะเป็นแทนด้วยเลขสิบนะคะ ให้เข้าใจว่าเป็นสิบก็คือ A แล้วก็เริ่มเป็นสิบเอ็ด โทษทีนะคะ เมื่อกี้นี้ก็คืออ่าโทรศัพท์เมมเต็มนะคะ โทษทีนะคะ ต่อเลยนะคะ ก็คือ A เนี่ยก็จะเป็นสิบนะคะ B ก็คือสิบเอ็ด C ก็คือสิบสองนะคะ แล้วก็ D สิบสาม E สิบสี่ แล้วก็ F สิบห้านะคะ แต่ว่ามีสิบหกหลักนะคะ มีสิบหกหลักแต่ว่าศูนย์ถึงสิบห้า แต่ว่าในส่วนของสิบเนี่ยเขาจะแทนด้วย A B C D E F แต่ให้เราเข้าใจเลยว่า A ก็คือสิบ B ก็คือสิบเอ็ด C ก็คือสิบสอง D ก็คือสิบสาม E ก็คือสิบสี่ F ก็คือสิบห้า ในเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของระบบเลขฐานที่ใช้ในคอมพิวเตอร์นะคะ จะอยู่ในในเรื่องของคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์นะคะ ใน อี พี หน้านะคะ เดี๋ยวแม่จะพาแปลงเลขฐานสองนะคะ ให้เป็นฐานสิบนะคะสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตเพียงเท่านี้จ้า